เครื่องจ่ายน้ำยาอัตโนมัติมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับ มีเครื่องจ่ายน้ำยาอัตโนมัตินะครับ มีปุ่มกดสีขาว แล้วก็มีน็อตนะครับ แล้วก็มีกาวสองหน้าครับ มีถาดรองน้ำยานะครับ วิธีการติดตั้งเครื่องจ่ายน้ำยาอัตโนมัติมีอยู่2วิธีนะครับ วิธีที่1เปิดเครื่องครับ กดปุ่มสีขาว เจาะน็อตนะครับ เจาะน็อต2รูนะครับ แล้วก็วิธีที่2จะติดกาว2หน้านะครับ ติดกาว2หน้าใส่ด้านหลังเครื่องนะครับ แต่วิธีที่นิยมที่สุดก็คือการติดกาว2หน้านะครับ การติดตั้งเครื่องจ่ายน้ำยาอัตโนมัตินะครับ เปิดเครื่องนะครับกดปุ่ม แกะกาว2หน้านะครับ กาว2หน้าครับ แล้วก็วัดระดับน้ำครับ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ปิดฝา แล้วก็ใส่ถาดรองน้ำยานะครับ แล้วก็ทิ้งไว้1คืนนะครับ เพื่อให้กาวติดกับผนังให้แน่นนะครับ วิธีการใส่ถ่านนะครับ กดปุ่มข้างบนนะครับ เปิดเครื่อง แล้วก็กดเปิดฝารางถ่านนะครับ แล้วใส่ถ่าน 2A นะครับ 4 ก้อน แล้วก็ปิดฝารางถ่านนะครับ วิธีการเปิดฝารางถ่านนะครับ เรากดบีบข้างบน1ครั้ง บีบข้างล่าง1ครั้ง ดึงออกมานะครับ วิธีการปรับ drop นะครับ ต้องการ1 drop เรากด1ครั้งนะครับ ถ้าเราต้องการ2 drop เรากด2ครั้งนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะกลับมา1 drop เราก็กดอีก1ครั้งนะครับ วิธีการใส่ขวดน้ำยานะครับ เราใส่ไปตรงนี้นะครับ จากไฟสีแดงจะกลายเป็นไฟสีเขียวนะครับ ถ้าไฟสีเขียวพร้อมใช้งาน ปิดฝา แล้วลองทดสอบ 3-4 ครั้งนะครับ เพื่อไล่อากาศออกจากขวดน้ำยานะครับ วิธีการเปลี่ยนกล่องควบคุมนะครับ กดปุ่มด้านบนเพื่อเปิดเครื่องนะครับ นำน้ำยาออกมานะครับ แล้วก็ทำการปิดเครื่องกดปุ่มนี้แช่ไว้นะครับ จนไฟหายไป ทำการ บีบปุ่มล็อกข้างๆออกนะครับ ดันกล่องควบคุมขึ้น ครับ วิธีการใส่กล่องควบคุมนะครับ เอากล่องควบคุมชิดด้านหลังนะครับ แล้วก็ดันกล่องควบคุมลงมาด้านล่างเพื่อทำการล็อก